พระคาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และถือว่ามีพลังครอบจักรวาลทำให้ชะตาชีวิตเราดีขึ้น สามารถปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้นด้วย เป็นการเพิ่มบุญให้กับตนเอง อีกทั้งยังแผ่บุญกุศล เพื่อปรับภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย พระคาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตรในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิพญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้ขึ้นมาก็คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสะแกจังหวัดอยุธยา พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาหลักที่หลวงปู่ดู่ใช้ในการรวมบารมี แผ่เมตตาช่วยเหลือภพภูมิทั้งหลาย ทั่วสามแดนโลกธาตุและใช้ในการอธิษฐานจิต ปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลาย รวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ไว้ให้แก่ลูกศิษย์เป็นหน่อโพแก้วต้นใหม่ที่จะทำหน้าที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ในรุ่นหลังต่อไป ซึ่งก็คือ พระอาจารย์วรงคตวิริยธโร หรือหลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ นั่นเองสำหรับคลิปนี้จะชวนทุกท่านสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิ วิธีการก็คือเราจะตั้งนะโม3จบ จากนั้นเราจะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิโดยสวดตามกำลังของผู้ที่เกิดในแต่ละวัน ซึ่งกำลังแต่ละวันมีดังนี้ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จะสวด 6 ครั้งหรือ 6 จบ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็สวด 15 จบ ผู้ที่เกิดวันอังคารก็จะสวด 8 จบ ผู้ที่เกิดวันพุธก็จะสวด 17 จบ ส่วนผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีก็จะสวด 19 จบ วันศุกร์สวด 21 จบ และวันเสาร์ก็จะสวด 10 จบ อันนี้ก็เป็นกำลังตามวันเกิดของแต่ละท่านนะคะ เรามาสวดพระคาถามหาจักรพรรดิไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. ขอให้ทุกคนพบแต่ความโชคดีค่ะ